ตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันจันทร์ที่21 กรกฎาคม 2568 มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันศุกร์น่ะมันออกกัน 69 ล่างก็คือ 42 ของอาจารย์ฉลองนี่ให้วิ่ง 7 บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้วิ่ง 7 บ่เข้า จับคู่ก็มีแต่ 79 เลขวัดออก 69 เนาะพี่น้องเนาะ หลักฐานของเก่าพี่น้อง พี่ 4224 บัดอยู่พี่ เห็นบ่พี่ พี่ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุด เลขวิ่งก็หลุด จับคู่ก็บ่เข้า เอาใหม่เนาะพี่น้อง แก้มือใหม่ เลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่เนาะ วิ่ง วิ่ง คือว่า คือว่าวิ่งตาราง คือบ่เป็นบนล่างเนาะ บาดเนาะ วันที่ก็ถืกอยู่ แต่ว่าวิ่งคือว่า คือให้ตาราง โอ้ เพิ่นแยก โอ้ เพิ่นเขียนล่างก่อน โอ้ย งง เพิ่นเขียนล่างก่อนก็เขียนล่างคือกันล่ะ คือแยกเนาะบัดเนาะ คือบ่เคยแยกก็แยกบัดนี้ เลขบ่เข้าแปรบ่ บัดนี้แยกดิบัดนี้ วิ่งล่าง 9 เลขบ่เคยแยกก็แยกก็งงตัว แต่ให้มามีแต่ให้เป็นบนล่าง บัดนี้มันมาแยก มันงงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าซ่าเถาะ อ่านบ่ทั่ว เบิ่งบ่ทั่ว เพิ่นเขียนล่างก่อนก็เขียนล่างล่ะ 91 92 98 สามคู่แล้วพี่น้องเด้อ สามคู่ 91 92 98 ตัวรอง วิ่งบน 1 หนักบ่พี่น้อง บน 1 ส่วนบนเพิ่นให้ 14 11เพิ่นให้สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เลขสองคู่ ส่วนบนนั่น 14 เฮากลับนำเด้อพี่น้องกลับนำเด้อ กลับนำ มันให้สองคู่สองหางให้14กับ11ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่หนึ่งหรือว่ารูดเอา หรือว่ารูดเอาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เลขสามตัวบัดนี้ มันเลขตัวเดียวกันเพิ่นวิ่นให้1 4 1 4เลขชุดเดียวกันหางเดียวกันเพิ่นมา ตัดเนาะหรือว่าพี่น้องเฮาสิเอาอัน114ก็ได้เด้อนี่ เอา114ก็ได้ เพิ่นจับให้ก็414แล้วก็411หรือว่าเฮาสิเอา114ก็ได้ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ วันจันทร์ที่21ลาวอาจารย์ฉลองล่างวิ่ง9 91 92 98เด่นที่91 92อันนี้ล่างนะพี่น้อง ส่วนบนวิ่ง1 14และ11สองคู่สองหาง เลข3ตัวได้แม่น141แล้วก็411ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็เอามาใส่หนึ่งของเพิ่นได้ส่วนบนนี่ หรือว่ารูดเอา นี่พี่น้องแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม